จริงๆแล้วมันเอ่อมันก็ค่อนข้างเป็นเป็น abstract เหมือนกัน
อ่าฮะ
ใช่ก็คือตอนที่เราเราคุยกับพี่ต้นผู้กำกับ
ครับผม
music อะไรเงี้ยเราก็เราก็ไม่ได้บอกบอกเขาว่าอยากจะเอ่อได้เป็นสไตล์ประมาณไหนก็คือให้ให้เขาเต็มที่ในการตีความ
ตอนนี้เรามีอยู่ที่หน้าจอด้วยนะฮะ
ก็อย่างอย่างที่เห็นในในหน้าจอนะครับก็จะมีมีเพชรมีเอ่อฝนตก
เนี่ยขึ้นมาเพชร
ครับผม
หรือว่ามีมีม้าเป็นสัญลักษณ์อะไร
เออใช่มีทั้งม้าด้วย
ก็คือม้าเนี่ยก็แทนแทนเป็นผู้ชาย
เอ้าเหรอที่ป้าเป็นผู้ชายเนี่ยแล้วม้าผู้หญิงขอโทษอ่าม้าเป็นผู้ชายครับ
แฟนคลับเหนื่อยเลยอ่ะ
ขอโทษแฟนคลับทุกคนนะเดี๋ยวฝากโหลดเพลงเป๊กเป็นมนัสด้วยนะเพราะไม่มีคนสนใจแล้วไงต่อม้าเป็นผู้ชายแล้วก็มีเพชรยังไงเพชรคือ
ยังไงครับ
เอาเป็นเอาเป็นเรื่องราวแล้วกันเอา
เอาเนื้อเรื่องคร่าวๆเป็นไงแล้วก็ทำไมถึงเลือกพี่เลมาด้วยครับ
โอเค โอเคพี่เลใช่ไหมเอาทีละเรื่อง
ครับ โอเค
มาคือแทนเป็นเหมือนความรักใช่ไหมครับครั้งหนึ่งที่แบบเออเรารักกันอะไรอย่างเงี้ยก็พอผ่านมาช่วงหนึ่งเป็นสุริยุปราคาใช่ไหมครับอันนั้นก็เหมือนแบบที่มืดๆที่แบบเอออยากจะทักอยากตก
อ่าฮะ เฮ้ย
มันต้อง concentrate
มีมนต์มาแบบ
มน
มามาทำให้เราแบบช่วยหน่อย
ก็เหมือนแบบมามาทำให้เราลุ่มหลงอะไรอย่างนี้
ช่วยกันช่วยกัน
ใช่
จนแบบว่าเห็นภาพหลอนมีเป็นเพชร
ครับ
เห็นม้าเป็นเพชรขึ้นมาเลยครับใช่แล้ว
เป็น อ่า
อ๋อ
พอสว่างขึ้นมาก็เหมือนแบบเออแบบรู้ความจริงอะไรเงี้ยก็จะแบบตกมากลายเป็นม้าเหมือนเดิม
ก็คือเป็นคน
อ๋อจริงๆแล้วไม่มีอะไรนิรันดร์หรอก
ใช่
ใช่ง่ายๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็เอานู่นเอานี่มาแทน
เออ
ถ้าไม่เข้าใจก็เอาไปหาอ่านครับ
ใช่เดี๋ยวน่าจะให้ง่ายๆตอนนี้เดี๋ยวเราฝากเบอร์ผู้กำกับไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างนี้เราจะได้โทรหาเลย
เออ
นะเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนผู้กำกับเขาจัดการเองก็ตีความเองทั้งหมดเลย
ใช่ ก็ก็ไม่มีถูกมีผิดก็แล้วแต่จะตี
แล้วแต่คนจะคิดคือเปิดโอกาสให้หลายๆคนได้คิดได้จินตนาการกันเองแล้วพี่เลอะครับยังไงครับทำไมถึงเลือกพี่เลแมคโดนัลล์มาเล่น
เออ
ก็พี่เลเป็นเพื่อนผู้กำกับนะ
โอ้โห
ตึง
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรออาจจะมีส่วนมีส่วนรู้จักกัน
จริงๆต้องบอก ใช่ก็คือจริงๆเขาเป็นเพื่อนกันแหละแต่ว่าต้องบอกว่าพี่เลเนี่ยเขาเลือกมาเล่น music เรานะไม่ใช่
เขาก็ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะ
ใช่ใช่ต้องขอบคุณมาก
โอ้โหได้พี่เลด้วยนะฮะได้ทั้งความเป็น symbolic ของ เอ็ม วี ด้วยนะครับก็คอยติดตามแล้วกันก็ก็ตีความกันต่อไป
ครับ ใช่แล้วนะแล้วแฟนๆเขาว่าไงเขาชอบ เอ็ม วี ตัวนี้ชอบหรือเปล่า
ชอบ
เออนี่ชอบกัน
ไอ้ข้างหลังบอกไม่ชอบใครอ่ะ
ชอบพี่อะ
ไม่ใช่ช่วยผมด้วยดิวันนี้ไม่น่าเลยถึงว่าเมื่อกี้บอกตั้งแต่ข้างนอกแล้ว
เออว่าว่าอะไรนะ
บอกว่าก่อนจะมาดูเอ่อ Singular ในวันนี้นะฮะช่วยลดอาหารมาด้วยนะครับ
แรงบ้างแรงบ้าง
โอ้ขึ้นกันหมดเลยไม่ ผมแค่จะบอกว่าเออวันนี้ที่มันน้อยทีหลังกินมาจะได้ตัวน้อยๆแล้วเข้ามาจะได้ดู
เออ
Singular กันเยอะๆเข้าใจผมไม่เคยถูก
แม่เดี๋ยวกันอย่าอย่าแฟนๆชอบเออแล้วไงต่อนะ
เปล่าบอกว่าในวันนี้เราจะมีนิรันดร์มาให้ได้ฟังกันแต่ว่าขอเป็นเบรกหน้าละกันเออ
ครับ อ๋อโอเคได้นะฮะถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกันแล้วช่วงหน้าเดี๋ยวมาร้องนิรันดร์จะสดๆเลย มี เอ็ม วีด้วยใช่แล้วนะ
นี่ไง มีหนึ่ง เอ็ม วี
เอ็ม วี ตัวนี้นะเป็นของเอ่อพี่ชายร่วมค่ายของผมเองนะฮะเพลงก็เอ่อเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของเขาด้วยนะมีชื่อว่าฝากบอกเขาเรื่องของเรายังไม่จบจากเตชินครับช่วงหน้าอยู่กันต่อครับ Singular
กลับมาเจอกัน โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ร้าย
โอ้
เยรากไม้
โอ้
ร้ายมาก ร้ายมาก สองคอร์ดแรกปิ๊กหมดอันนี้ จังหวะดีนะเนี่ย
พอดีเลย
เป๊ะมากอะ
ดีเลย ไม่รู้จะออกไงเลย
ขอโทษนะครับทุกท่าน
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
ได้แล้วไปที่รบกวน
ตอนนี้เหน็บกินแล้วเรียบร้อย
ฮะ เออเนี่ยต้องรีบไปแล้วเนี่ย กลัวไม่ทัน
ชอบเอา ทาเคชิ
มีตัวเดียว
ว้ายเน่า
ไม่เคย เกิดขึ้นในแผนที่เนี่ย
เดี๋ยวเข้าเบรกมาพิธีกรจะพูดส่งให้นะครับ